เพียง สองจุดแปดเก้า ล้านบาทได้เป็นเจ้าของ Super Cars Sport Cars แท้ๆ ที่เป็นรถศูนย์ AAS ที่ออกมาพร้อมกับวารันตี เก้า ปี คันนี้ได้โฉม Facelift กับไฟท้ายยาวคาดสุดหลังที่สุดแสนจะบาดใจ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz MOTOR MALL ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับหนิงหนิงถีดาวหวังนำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz MOTOR MALL และวันนี้ค่ะเน่งอยู่กับ Super Cars ทั้ง สอง คัน Porsche Macan นะคะ คันนี้กับคันที่อยู่ด้านหลังนะคะ คัดสรรหารถ AAS ที่แบบออกจากศูนย์ Porsche Thailand AAS มาพร้อมวารันตีศูนย์สบายสบายทั้งสองคันมาให้คุณแล้วนะคะ ใครที่แบบอยากใช้ซูเปอร์คาร์แต่ว่าคิดถึงว่าเรื่องซ่อมบำรุงอะไรยังไง อยากได้รถประวัติชัวร์ๆคุณมาถูกที่แล้วแล้วค่ะ เพราะ Macan ทั้งสองคันของเราเนี่ยมาพร้อมกับวารันตี เอ เอส ทั้งสองคันเลย และราคาของเราเนี่ยเริ่มต้นแค่ สองจุดแปดเก้า ล้านค่ะคุณ แล้วถามว่า สองจุดแปดเก้า ล้านได้เป็นเจ้าของ Sports Car อย่าง Porsche ที่ยังมีวารันตีแล้วเป็นรถศูนย์ด้วย มันคุ้มกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Macan กันแบบเต็มๆ ทั้งคันนี้นะคะที่เป็นโฉม Facelift เรียบร้อย และคันที่จอดอยู่ทางด้านหลังนะคะ งามจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะคะกับคันนี้กันก่อนเลยค่ะสำหรับ Porsche Macan นะคะ หลายคนก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ กับความเป็น SUV ไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไป เรียกได้ว่าเหมือนเป็น Product Line น้องของ Cayenne นั่นเองนะคะคัน Cayenne คันที่แล้วที่ออกมาจากศูนย์พร้อมวารันตี เก้า ปีเนี่ยไปในหลักชั่วโมงนะโอ้โหแล้วคันนี้จะไปในหลักกี่นาทีนะคะสำหรับ Macan คันนี้นะคะ หล่อจริงๆนะคะ ด้วยสีดำเงา บอกเลยว่า Macan เนี่ยหลายคนที่ไม่เคยลองขับอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันเป็น feeling SUV หรือเปล่านะคะ แต่เน้งบอกเลยว่าทีมงานดีไซน์ของ Porsche เนี่ยเขาตั้งใจรังสรรค์สร้างสรรค์ Macan นะคะ ออกมาให้เป็นรถ sports car ทุกคน เพราะจิตวิญญาณของความเป็น Porsche เนี่ยซูมเข้าไปที่โลโก้เลยนะคะ เขาคือม้าพยศทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องออกแบบรถ sports car แต่ถามว่าทำอย่างไรถึงให้ได้ sports car ที่รองรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่มีการเดินทางมีสัมภาระต่างๆ สุดท้ายแล้วก็ออกมาเป็น Macan คันงามแบบคันนี้นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะสวยงามมากๆ ออกศูนย์นะคะ AAS มานะคะปี สอง พันสิบห้า แต่ถนนมา แปดหมื่น กิโลแท้ๆ ซ่อมบำรุงในศูนย์ AAS มาเป็นอย่างดี วิ่งเฉลี่ยปีหนึ่งแค่หมื่นกิโลเท่านั้นค่ะ ฝาท้ายเก็บของได้เยอะสบายๆ เปิดปิดง่ายๆนะคะ ด้วยระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ งามจริงๆ ใครที่อยากได้รถ Porsche สักคัน แต่แบบชีวิตเรามันจะไป Boxster Cayman มันก็ไม่ใช่นะ ของเราก็เยอะนะ อาจจะมีพ่อแม่เพื่อนนะคะ ลูกหลานเหลนโหลน มันต้องนั่งสบายด้วย แต่ในขณะเดียวกันเราอยากได้แบบเท่ๆ ขับต่างจังหวัดได้ Macan นี่คือลงตัวมากๆนะคะ มาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ได้ภายในสีน้ำตาลสวยมากนะคะ ใครที่ชอบแบบรถแนวแบบไม่ overstate นะคะ ใช้ได้นานๆนะคะ สวยๆนะคะ อยากให้ทุกคนดู detail ของน้องนะคะ ว่ามีความเป็น Porsche เนี่ยติดอยู่นะ ทุกตารางนิ้วนะคะ ขนาดเส้น roof line หลังคาของ Macan เนี่ย คือบอกเลยว่าหลับตาเห็นแต่ roof line รู้เลยว่าคันนี้เป็น Porsche นะคะ แล้วสีน้ำตาลของเขาก็สวยมากนะคะ เข้าไปนั่งแล้วแบบ อื้อหือ โลโก้ที่เป็นแบบ arm ของความเป็น Porsche เนี่ย มันช่างแบบนะ โดนใจนะคะ สีดำแดงนะ ที่เป็นสีประจำแคว้นบาวาเรียนะคะ ความเป็น Tiptronic อยู่หลังพวงมาลัยนะคะ แค่เนี้ยคุณดู roof line เขาสิ คุณดู roof line ของเขา มันคือจิตวิญญาณนะคะ ของความเป็น Porsche ค่ะทุกคน คราวนี้นะคะเรามาสตาร์ทกัน นี่สตาร์ทนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจอดิจิตอลที่ทักทาย Macan แล้วก็มีตัว arm ของ Porsche แบบเด้งออกมาพร้อมกับโลโก้นะคะ Macan ที่ทักทายเรานะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็ควบคุมด้วยสวิตช์ซึ่งสิ่งที่เน้งชอบที่สุดเกี่ยวกับสวิตช์ของ Porsche คืออะไรรู้ไหมทุกคน คือเสียงทุกคนลองฟังนะ คือมันเป็นเสียงคลิกๆที่มันแบบมีความอนาล็อกอะมันบ่งบอกถึงความเป็น เป็น heritage เป็นตำนานน่ะของ Porsche นะคะ รวมทั้งสามารถที่จะปรับช่วงล่างสปอร์ตนะคะ เลือกโหมด off road ได้นะ ดูโหโลโก้ Macan เท่ๆ ที่อยู่บริเวณหัวเกียร์นะคะ ฟังก์ชันตัวจอต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียง เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ หรือว่าฟังวิทยุนะคะต่างๆ ก็สามารถที่จะเลือกได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะคะทุกคน ห้องโดยสารกว้างใหญ่นะ ใครที่ห่วงว่า Macan จะเล็กนะ อันนี้คอหอสอตอความเห็นส่วนตัวไม่เล็กเลยนะคะ เป็น SUV ไซส์เล็กถึงกลางนะ เกือบ compact ที่เรียกได้ว่าสบายมี space แล้วด้วยความเป็น SUV ไง คือแบบ <gasps> โอ้ headroom คืออลัง คือแบบ คือสูงได้ถึง สอง เมตรกว่านะคะ ได้เลย ด้านหลังก็เช่นกันนะคะ สบายสบาย สองจุดแปดเก้า ล้าน รถวิ่งปีละไม่ถึงหมื่นงี้ นะ อื้อหือ ด้านหลังนะคะ ก็สบายได้อยู่หลังคาสูงนะคะ Macan ไม่ได้เป็น coupe นะคะทุกคน Macan เป็น SUV นะคะ แต่ด้วย roof line ของเขาเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เนี่ย มันก็จะแบบเฮ้ยดู slope ลงแต่จริงๆแล้วด้านหลังเนี่ยคือสูงอยู่นะคะ มีความที่ให้ให้ headroom เป็นความรู้สึกเหมือนกับ SUV เลย คือไม่ได้เป็นความรู้สึกของของความ coupe แต่อย่างใด ถึงแม้ว่าเวลาเราดูภายนอกมันจะดู coupe ก็ตามนะคะ คันนี้กันบ้างนะคะ คันนั้น สองจุดแปดเก้า ล้าน คันนี้อัพขึ้นมาอีกหนึ่งโฉม Facelift นะคะ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ กับ อัพหน้าขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลยนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี รุ่นใหม่นะคะ สี่ จุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห ไฟตัวนี้ทุกคนเขาก็ชอบกันมากนะคะ เส้นสายฝากระโปรงต่างๆนะคะ ก็ยังเป็น สอง เส้นนะคะ ตัวหน้ากระจังต่างๆ ก็จะเป็นเส้นสายของ Porsche นะคะ ที่แบบว่าตะโกนความเป็น Porsche หนักมากนะคะ รอบคันนะคะ Silhouette นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงของความเป็น SUV โดดเด่นที่ไฟท้ายเลยค่ะสำหรับตัว Facelift ที่จะได้ไฟท้ายยาวแดง อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะของโฉม Facelift คันนี้ก็มาพร้อม warranty ของ AAS อีกนั่นแหละ ที่ทุกคนสามารถไปเข้าศูนย์ AAS ได้ฟรีนะ จนถึงปีหน้า ใส่ของได้เยอะ ปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้สวยๆนะคะ อลังการมากๆนะกับรถ AAS สองคันที่อยู่กับเรานะคะ คันนี้เนี่ยจะเข้าออกรถนะคะ keyless แล้วก็โอ้โหข้างในแบบอยากจะหยุดหายใจอ่ะ กับสีดำแดง two-tone นะคะ ซูมให้เห็น detail แต่ละส่วนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคอนโซลด้านบนที่เป็นหนังเย็บ stitching ด้วยด้ายแดงสุดหรูอลังการแบบ น่าใช้มากนะคะ แล้วก็อ่ะซูมตัว stitching สีแดงนะคะ ให้นิดนึงใหม่เอี่ยมอ่อง พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สาม ก้านโครเมียมมี Tiptronic ค่ะ เบาะแดงสวยงามพร้อมโลโก้หัวหมอน Porsche อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ทุกอย่างเป็นเงินหมดของ Porsche โลกนี้ไม่มีอะไรฟรีเลยนะคะ เบาะรูเบาะแดงดำหัวหมอนนี่หลายแสนนะคะ คุณเขาจ่ายมานะคะ รวมทั้งจอรุ่นใหม่นะคะ ทัชสกรีนอย่างเลิศ ต่อมือถือ Apple CarPlay ฟัง เพลงในมือถือเราผ่านเครื่องเสียง Bose นะคะแบบสวยๆนะคะกับเครื่องเสียง Bose นะคะที่ติดตั้งอยู่รอบคัน จอใหญ่ สิบ กว่านิ้วนะคะ Touch ได้นะคะ จอ พี ซี เอ็ม ตัวใหม่ มี Navigator กับ Interface ทุกอย่างนะคะ ที่บ่งบอกตะโกนความเป็น Porsche มาก ๆ ทั้งความเป็นปุ่มแอร์นะคะ ปุ่มทุกอย่างตรงนี้ที่ work กันกับตัว Touch Screen ได้เป็นอย่างดีแบบสุด ๆ ไปเลย คราวนี้ด้านหน้ากว้างใหญ่สวยงามหรูหราขนาดนี้นะคะ ด้านหลังจะอินขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ พื้นที่กว้างใหญ่นะคะ ทั้ง Headroom Legroom สุดหรูหรา ม่านข้างประตูหลังใดๆ ครบถ้วนนะคะ พับเบาะขึ้นมาก็ใส่ของได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะพับคันนี้ให้ดูกันนิดนึงนะคะว่าเป็น feeling ไหนนะคะสำหรับใครที่เลือกใช้ Macan เนี่ย เพราะว่าเฮ้ยเรามี moment ที่เราใส่ของเยอะ เราอาจจะแบบเอออยากเปิดท้ายใส่เข้ามาง่าย ๆนะคะ ก็แบบนี้ได้เลย เราสามารถนั่งเคียงคู่กับสัมภาระได้พับหมดเลย หรือว่าจะพับบางส่วนอันนี้ก็จะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเราเลยนะคะ สบายใจสุดๆ ด้วย warranty AAS ทั้ง สอง คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้นะคะโฉม Facelift นะคะ ราคา สามจุดเก้าเก้า กับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจะเป็นโฉมก่อน Facelift ในราคาเพียง สองจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้น สอบถามได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือทักแชทเข้ามาค่ะ น้องแอดมินคอยตอบ คลิก ไลน์ Official ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์มีรูปมีรายละเอียดใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ ถ้าใครเพิ่งเคยเข้าครั้งแรกรบกวนกดอนุญาตให้เน่งด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ